สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรมนะครับผม ก็วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องความฝัน ความฝันว่าฝันเห็นรองเท้า ความทำนายฝันและเลขเด่นนำโชค นะครับผมก็ ผมจะว่าฝันเห็นรองเท้าเป็นนิมิตหมายอันดีมากๆในเรื่องของความรัก นะครับผม เพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันมีเป็นคู่นะแล้วก็มันมาเป็นคู่ เพราะฉะนั้นความหมายโดยที่เราเห็นกันเนี่ยมันก็คือเรื่องของคู่ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ทำนายเรื่องอื่นก็ได้นะแต่จะแปลให้ฟัง ผมจะบอกว่าหากใครได้สวมหรือว่าเห็นรองเท้าในฝันนั่นแหละผมจะบอกว่าชายโสดเนี่ย จะได้คู่ โดยส่วนมากผมจะบอกว่าจะได้คู่ที่อายุ มากกว่าตน หรือบางทีก็ได้คู่คนที่ถ้าน้อยกว่าเนี่ยหรือได้คู่ที่อายุน้อยกว่า ก็จะได้คู่ที่ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ ยกเว้นว่าผู้ชายคนนั้นจะ ทำลายตัวเองเสียเองเช่นมีคู่เข้ามาแล้วทำตัวไม่ดีทำตัวแย่หรือเป็นคนที่ไม่เอาไหนตรงนี้คู่ก็จะจรจากหรือบางทีคู่จะเข้ามาอยู่แล้วแต่ทำตัว งี่เง่าใช้คำนี้ผมงี่เง่าผู้หญิงก็ด้วยนะผู้หญิงในที่นี้อาจจะมีคู่เข้ามาในชีวิตแล้วแต่ว่าบางคนบอกว่าอ้าวอาจารย์ทำไมมีคู่เข้ามาหรือว่ามียังไงแต่ทำไมหนูไม่เห็นได้คู่สักที เพราะว่าต้องดูการประพฤติของตัวคุณด้วยหรือคุณเป็นคนที่ไม่เอาใครเลยตรงนี้เขาอาจจะเล็งคุณอยู่ก็ได้นะคู่ที่อยู่ข้างๆคุณหรือคู่ที่มองคุณอาจจะเล็งคุณอยู่แต่เขาก็ เข้าหาคุณไม่ได้เพราะคุณเป็นคนยังไงแรงดึงดูดคุณเป็นยังไงนั่นก็ต้องดูตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ผมจะบอกว่าคู่เล็งคุณอยู่มีคนหมายปองมีคนสนใจชายโสดมีสิทธิ์ได้เนื้อคู่ที่พูดถึงผู้ชายก่อนนะแต่ผู้หญิงก็กำลังจะพูดนะ ผมจะบอกว่าถ้าผู้ชายผมพูดถึงผู้ชายเมื่อกี้พูดถึงกรณีคนโสดที่เป็นผู้ชายโสดผมจะบอกว่าคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็มักจะได้บุตรบุตรดีด้วยนะแต่ไม่ขอพูดว่าเป็นบุตรสาวบุตรชายเพราะว่า ไม่ได้ตอบในเรื่องนี้นะผมจะบอกว่า นอกจากจะมีบุตรแล้ว ถ้าทายเรื่องอื่นก็แสดงว่าจะมีลาภผลเกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการลาภผลลาภผลในที่นี้ต้องรู้ด้วยว่าคุณฝันไปในทางแนวไหน นะครับผม ก็ลาภผลจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วส่วนหญิงถ้าเกิดเป็นผู้หญิงฝันผมจะบอกว่า อ่าผู้หญิงก็ถ้าฝันว่าเป็นรองเท้า เป็นคู่หรืออะไรอย่างนี้ความจริงก็มีสิทธิ์ที่จะได้คู่เหมือนกันแต่ว่าบางทีคู่เนี่ยผู้ชายบางทีจะมีคู่เข้ามาในชีวิตอะไรอย่างนี้มันผู้ชายจะเป็นฝ่ายที่ต้องให้ผู้หญิง นะฟังนะผู้ชายจะเป็นฝ่ายที่ต้องให้ผู้หญิงเช่นมี บ้านมีรถอะไรอย่างนี้ผู้ชายก็ต้องให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายที่ต้องทำมาหาเงินเลี้ยงผู้หญิงตามตำราโบราณนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้หญิงฝันเห็นรองเท้าเป็นคู่ก็แสดงว่ามักจะได้ลาภผลจากผู้ชายเพราะลาภผู้หญิงถ้าเราตามตำราจีนหรือตำราไทยเนี่ย ผู้หญิงเป็นฝ่ายดูดจากผู้ชายผู้ชายเป็นฝ่ายที่ต้องให้ผู้หญิง ยกเว้นเราจะพูดถึงนารีอุปถัมภ์อะไรก็แล้วแต่นะแต่ผู้ชายอ่ะจะต้องเป็นฝ่ายที่ให้ผู้หญิงจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย หญิงจะได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามถ้าฝันเห็นรองเท้าเช่นได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามในที่นี้จะเป็นการที่แบบแต่งงานกับผู้ชาย ใครสักคนหรือว่าจะได้คู่ครองเป็นผู้ชายที่มีบุญวาสนาก็ได้หรือว่าใครก็ได้แต่หรือถ้าไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับความรักก็แสดงว่าจะได้โชคลาภจากผู้ชายหรือเพศตรงข้าม นะครับผม จะเป็นโชคลาภลักษณะใดเช่นแต่งงานหรือว่าจะเป็นโชคลาภที่แบบว่าคู่เอาเงินมาให้หรือว่าจะเป็นโชคลาภที่แบบผู้ชายแปลกหน้าเอาเงินมาให้หรือบางทีไปพบใครสักคนแล้วคนนั้นเอาเงินมาให้ที่เป็นฝ่ายตรงข้ามที่เป็นเพศตรงข้ามอ่ะ ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าจะเป็นโชคลาภลักษณะใดลักษณะหนึ่งหรือบางทีคุณอาจจะไปซื้อลอตเตอรี่แล้วมีผู้ชาย เอาลอตเตอรี่มาให้คุณก็แล้วแต่ มันจะเป็นโชคลาภลักษณะใดลักษณะหนึ่งก็ได้ ผมจะบอกว่าบางทีความฝันพวกเนี้ย คุณต้องดูด้วย ว่าฝันในวันใดวันใดวันใดผมจะบอกว่าบางทีคุณอยากจะรู้ว่าฝันวันใด หมายถึงอะไรฝันวันใดให้คุณในลักษณะใด ก็เดี๋ยวนี้มันมีตำรามีเน็ตมี Google มีอะไรเยอะแยะ ก็ลองไปเปิดดูได้นะครับผม ผมจะบอกว่ามันทำบุญด้วยนะผมจะบอกบางคนฝันดีฝันว่าได้เนื้อคู่ ฝันว่า อืม ฝันเห็นรองเท้านั่นแหละหรือว่าฝันอะไรต่างๆนานาแต่ทำไมไม่ได้บุญสักเอ้ยทำไมไม่ได้ อ่าตามที่หวังสักทีหรือว่าฝันดีแล้วแต่ทำไมไม่ได้ ประสบผลสำเร็จตามที่ฝันอะไรสักทีเพราะทำไมเพราะว่าไม่ยอมสร้างบุญผมจะบอกว่าบางทีคุณจะได้บุญเอ้ยจะได้สิ่งที่ต้องการอยู่แล้วแต่ว่าบางทีคลาดเคลื่อนก็เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรมาขวางเอาไว้เพราะฉะนั้นวิธีที่ผมจะให้ทำตรงนี้เป็นเวิร์กช็อป ก็คือให้ อ่าทำบุญบ่อยๆผมจะบอกว่าบางคนปีหนึ่งทำบุญครั้งหนึ่งนี่ถือว่าน้อยไปบางคนไม่เคยทำบุญเลยแทบจะไม่เคยแตะเข้าวัดเลยผมจะบอกว่าเดือนหนึ่งอย่างน้อยนะอย่างน้อยนะเดือนหนึ่งเข้าวัดทำบุญสักครั้งหนึ่งแล้วก็เอาบุญเนี่ยอุทิศให้กับเทวดาคนเราจะมีเทวดาประจำตัวคอยสิงสถิตอยู่หรือเทวดาที่รักษาตัวคุณอุทิศให้กับเทวดาเป็นลำดับแรกสัมมาอาชีพลำดับสองสัมมาอาชีพที่คุณทำอยู่เนี่ยอุทิศให้เช่นบางคนฆ่าหมูฆ่าเป็ดฆ่าไก่ เนี่ยแหละเขาทำกรรมหรือบางคนค้าขายบางทีก็ทำกรรมเพราะคุณต้องไปโป้ปดหลอกลวงลูกค้านี่ก็เป็นการทำกรรมเหมือนกันเพราะทุกอาชีพก็อยู่ใน กรรมเวรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำบุญให้กับสัมมาอาชีพ แล้วคุณจะมีความก้าวหน้าในสัมมาอาชีพขึ้นเรื่อยๆ ทำบุญให้กับเทวดาสัมมาอาชีพ ครูบาอาจารย์ที่เคยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้คุณ พ่อแม่ แล้วก็สุดท้ายค่อยให้เจ้ากรรมนายเวร แต่คุณต้องให้นะเจ้ากรรมนายเวร พอคุณให้เจ้ากรรมนายเวร ให้อย่างที่ผมพูดเนี่ย พอคุณให้ไปชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้า แล้วสิ่งที่คุณจะดูเหมือนว่าได้แล้วมันไม่ได้ มันจะได้ฝันดีที่คุณจะดูเหมือนว่าดี แล้วมันไม่ดีก็จะดี แล้วส่วนสิ่งที่ว่าเป็นฝันร้ายก็จะคอยหายไปนะครับผม ตัวเลขเด่นนำโชค ผมจะทวนซ้ำสองรอบนะครับผม ก็มีเลขห้าห้า มีเลขห้าหก มีเลขหกเจ็ด มีเลขห้าห้าเจ็ด เอ้ยห้าห้าหก ห้าหกเจ็ด หกห้าหก นะครับผม เอาใหม่นะครับผม ห้าห้า ห้าหก หกเจ็ด ห้าห้าหก ห้าหกเจ็ด แล้วก็หกห้าหก นะครับผม ก็ จบไปสำหรับดวง เอ้ย จบไปสำหรับฝันเห็นรองเท้าคำทำนายฝันและเลขนำโชคนะครับผม ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม เพราะมันเป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับผม ก็ผมใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทารัสสองห้าหก ไอ ดี ที เอ อาร์ ยู เอส เอส สองห้าหก ทารัสสองห้าหกนะครับผมลายมือไพ่ยิปซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี ที เอ อาร์ ยู เอส เอส สองหกใต้ความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม วิธีการดูสอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณ ก็วิธีการดูเราดูผ่านทางโทรไลน์ผมรับแค่จำกัดสามคนต่อวันนะครับผมสามคนต่อวันเพื่อความสบายของผม แล้วก็มีมามากเหลือเกินที่ว่ามาดูลายมือดูไพ่ยิปซีกับผมก็ ผมก็เหนื่อยไงผมก็ขอรับแค่สามคนจำกัดต่อวัน ถ้าใครที่เกินจำกัดสามคนต่อวัน ผมขออนุญาตปัดคิวเป็นวันอื่นไปถ้าผมก็รับแค่สามคนจำกัดต่อวัน แต่ถ้าเกิดใครที่สามคนจำกัดต่อใครที่เกินสามคนขอปัดคิวเป็นวันอื่น ก็แต่ผมจะดูให้กับทุกคนแน่นอน แต่ว่าอาจจะต้องจองคิวหรือยังไงก็เป็นวันอื่นหรือยังไง แต่ผมจะนัดคิวให้ ก็ยังไงถ้าได้วันไหนวันไหนวันไหนผมจะแจ้งให้ทราบ แต่จะรับแค่สามคนจำกัดต่อวัน แล้วส่วนใครที่ต้องการติดตาม ไลน์ โอ เอ เอ้ย ไลน์ ไลน์ โอ เอ นะครับผม ไลน์ Official Account ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็ติดตามได้เลยรับทราบวัตถุมงคล วัตถุหายาก แล้วก็ของทนสิทธิ์ไว้พยางยุดำเพชรหน้าทั่งหรือว่าของอื่นๆของแรของหายากต่างๆของผม ก็เข้าไปติดตามไปเชิญชมไปดูหรือว่าสั่งซื้อ หรือจะดูหมอดูไลน์ดูไอ้ดูลายมือดูไพ่ยิปซีกับผมทาง ไลน์ Official ของผมที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็ติดต่อทักมาดูได้ หรือจะดูทางไลน์ปกติ ผมยังดูช่องทางปกติเป็นไลน์อยู่นะครับผมไลน์ปกติอยู่ หรือใครจะดูไลน์ทาง O Official ก็มาดูได้มีสองช่องทางนะครับผม หรือจะสั่งซื้อวัตถุมงคลหรืออะไรทาง ไลน์ โอ เอ ก็ได้ ไลน์ Official นะครับผม หรือจะช่องทางไลน์ปกติมีสองช่องทางนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็ ติดตาม ไลน์ Official ของผมได้ก็ฝากกดติดตาม ไลน์ Official กดให้หน่อยนะครับผม ก็ติดตามเยอะๆเผื่อส่งข่าวสารข้อมูลดีๆไป หรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุมงคลไป มีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงาน ดูลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขเป็นแบบ วี ไอ พี ชุดใหญ่ไฟกระพริบหลายคนที่มี ความโด่งดัง เช่น เป็นศิลปิน เป็นดารา เป็นอาคารทุกจากต่างประเทศ เป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทย เป็นผู้จัดการธนาคารดังๆ ก็มาดูกับผม ชีวิตพัฒนาไปหลายคนมากแล้ว แบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานก็โค้ชเต็มที่ โค้ชยาวๆกันไปเลย โดยที่ว่าดูกันยาวๆไปเลยที่สำนักงานแบบปัญหาใหญ่ๆ ปัญหาโตๆ เขาปรึกษากันที่สำนักงานไป หรือจะดูแบบออนไลน์ก็ได้ และอีกวิธีหนึ่งคือดูที่ธรรมดาที่สำนักงาน ก็ลายมือพี่ซีจังหวัดวันที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ก็กดติดตาม กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กด กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆ แชร์ไปเยอะๆนะครับผม เพื่อให้เขารับทราบสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มีประโยชน์นะครับผม วันนี้ขอลาท่านเพียงเท่านี้ก็ นะครับผม ก็สวัสดีครับ ขอลาท่านเพียงเท่านี้นะครับผม